Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน AutoJamThailand.com ปอร์เช่ประเทศไทย โดย AAS Group ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่ในประเทศไทย
คุณผู้ชมครับและ1ไฮไลท์1สีสันของงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 13 นี้นะฮะแน่นอนต้องอยู่ที่บูธนี้ฮะ Porsche และตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้บริหารนะครับของทาง Porsche นะฮะสวัสดีคุณปาล์มครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปาล์มเข้าเรื่องเลย Porsche ในปีนี้มอเตอร์โชว์มีอะไรเป็นไฮไลท์บ้างครับ
ต้องบอกว่าบูธรถยนต์ Porsche ประเทศไทยโดย AS Group นะคะ เราเป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่าย Porsche อย่างเป็นทางการในประเทศไทย
ครับ
งานนี้เราขนทัพยนตกรรมสปอร์ตครบครันทุกรุ่นเลยและก็ไฮไลท์พิเศษของเราก็คือด้านหลังนะคะ
ครับผม
The New Taycan GTS นะคะ ซึ่งรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่สามารถขับเคลื่อนได้ไกลที่สุดในรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าของ
อืม
Porsche เลยค่ะ
โอ้ มีความพิเศษอยู่ที่การขับเคลื่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วในตัวของนอกจาก Taycan GTS นะฮะแล้วมีไฮไลท์อื่นไหม
มีค่ะแน่นอนว่าเรานำมาได้ทั้ง sports car นะคะ 911 ค่ะ 718 โมเดลนะคะ
ครับ
หรือตัว saloon อย่าง Panamera เราก็ได้นำมาให้ท่านได้เปรียบเทียบเลยทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น Executive อย่าง Cayenne ค่ะ เราก็นำมา 2 รุ่นเช่นเดียวกันมาทั้งตัว
ครับ
SUV นะคะ
อืม
แล้วก็ท้ายลาดอย่างคูเป้นะคะแล้วก็ตัวมาคันล่าสุดแล้วก็ให้มาได้รับชมกันอย่างใกล้ชิดในงานด้วยค่ะ
อืม อืม ก็เรียกว่ามีความ luxury ด้วยแล้วก็ยังมีเรียกว่ามีสไตล์ในแต่ละที่แต่ละคนชื่นชอบด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับถามถึงโปรโมชั่นสักนิดหนึ่งครับสำหรับ Porsche
ค่ะสำหรับ
ครับ
Porsche ประเทศไทยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราเป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche เนี่ยนอกจากความเป็นตัวของตัวเองแล้วได้ขับรถสปอร์ตในฝันแล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือการบริการหลังการขายค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านออกรถ Porsche จากเรานะคะก็จะได้รับการรับประกันจากโรงงาน
ครับ
Porsche ประเทศเยอรมนีค่ะ
ก็เรียกว่าสร้างความมั่นใจแล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่สนใจในแบรนด์ Porsche นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆทาง Porsche นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนจะจากกันไปคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวดีๆจากปตท.มาฝากกันนะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรเราไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะ ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าก๊าซ NGV นับเป็นหนึ่งในพลังงานทางเลือกที่รัฐมีนโยบายส่งเสริมการใช้ให้กับประชาชน เนื่องจากราคาน้ำมันอยู่ในระดับสูง โดยมีนโยบายที่จะทยอยให้มีการปรับราคา NGV ให้สะท้อนต้นทุนที่เป็นจริงมากขึ้น และเป็นการช่วยลดภาระของปตท.ลง ซึ่งปัจจุบันปตท.ยังคงช่วยแบกรับภาระให้เฉพาะส่วนของผู้ใช้ที่เป็นกลุ่มรถโดยสารสาธารณะ ตามมติคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน หรือกบง.ล่าสุดทางปตท.ได้ขยายเวลาช่วยเหลือราคา NGV ให้แก่ประชาชนสู้ภัยโควิด ท่ามกลางสถานการณ์พลังงานที่ผันผวน โดยขยายเวลาการคงราคาขายปลีกก๊าซ NGV และมาตรการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันออกไปอีก 3 เดือน ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 มิถุนายน 2565 ด้านทางคุณวุฒิกร สติถิต รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า ตามที่ภาครัฐได้ขอให้ปตท.สนับสนุนนโยบายของกระทรวงพลังงานนั้น ปตท.ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากสถานการณ์ราคาพลังงานที่ผันผวนในตลาดโลก ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังคงมีอยู่ โดยที่ประชุมคณะกรรมการปตท.เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2565 ได้เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการคงราคาขายปลีกก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือ NGV ที่ 15 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัม และราคาขายปลีก NGV ตามมาตรการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันสำหรับผู้ประกอบอาชีพขับขี่รถแท็กซี่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ที่เคยได้รับสิทธิ์ผ่านมาตรการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันที่ 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม ต่อไปอีกเป็นระยะเวลา 3 เดือน จากเดิมสิ้นสุดในวันที่ 15 มีนาคม 2565 เป็นวันที่ 15 มิถุนายน 2565 คิดเป็นมูลค่าที่สนับสนุนทั้งสิ้นกว่า 3,322 ล้านบาท เริ่มมาตรการช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึง 15 มิถุนายน 2565 นอกจากนี้ทางปตท.ยังมุ่งลดต้นทุนค่าครองชีพประชาชน โดยการต่อเวลาส่วนลด LPG ไปอีก 3 เดือน โดยคุณอรรถพล เลิกพิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า จากสถานการณ์พลังงานโลกที่ยังคงผันผวน การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศที่ยังคงอยู่ในระดับสูง ที่ประชุมคณะกรรมการจัดการปตท.จึงมีมติอนุมัติให้ขยายระยะเวลาช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG แก่ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มร้านค้า หาบเร่ แผงลอยอาหาร ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนเงิน 100 บาทต่อคนต่อเดือน ต่อไปอีก 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2565 สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ เพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชน และบรรเทาผลกระทบจากการปรับราคาก๊าซหุงต้มหรือ LPG โดยปตท.ได้สนับสนุนส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แก่ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มร้านค้า หาบเร่ แผงลอยอาหารที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 เป็นต้นมา เป็นงบประมาณรวมกว่า 15.6 ล้านบาท ก๊าซ NGV ที่เป็นพลังงานสะอาด และก๊าซ LPG เป็นพลังงานที่มีการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย ให้เป็นพลังงานทางเลือก ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง นอกเหนือจากการขยายเวลาช่วยเหลือราคา NGV และก๊าซ LPG ให้แก่ประชาชนสู้ภัยโควิด ท่ามกลางสถานการณ์พลังงานที่ผันผวนแล้ว ทางปตท.ยังมุ่งมั่นพัฒนาประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์และการบริการ เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับประโยชน์สูงสุด และมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม ปตท.พร้อมเป็นกำลังใจและเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการทำงานของทุกภาคส่วน เพื่อให้คนไทยฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้โดยเร็วค่ะ
และนั่นก็คือเรื่องราวดีๆจากปตทนะครับที่นำมาฝากกันคุณผู้ชมครับรายการ Auto Jam Holiday นะฮะวันนี้หมดเวลาแล้ว ครั้งหน้านะฮะของ Auto Jam Holiday นะฮะจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันหยุดพิเศษวันสงกรานต์นะครับวันที่ 13 เมษายนนะฮะจะมีเรื่องราวอะไรดีๆก็ฝากติดตามกันนะฮะวันนี้ผมหมดเวลาแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ